ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ติดตามหน่วยงานในกำกับส่วนภูมิภาคที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 ค่ะ นางสุดฤทัยเลิศเกษม รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เข้าตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 โดยมีนางระพีพรมีสะอาด ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 นำผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ เพื่อรับฟังผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานในกำกับ ให้สามารถขับเคลื่อนงานของกรมประชาสัมพันธ์ให้เกิดประสิทธิภาพ ตลอดจนสามารถนำนโยบายสำคัญรัฐบาลไปสื่อสารกับประชาชนค่ะ ให้เกิดความเข้าใจและปฏิบัติกันได้อย่างชัดเจน
ในภาคบ่ายเดินทางไปยังสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 อำเภอเมืองพิษณุโลก เป็นประธานการประชุมมอบนโยบาย และติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 และสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 ทั้ง 17 จังหวัด ผ่านระบบซูม พร้อมเน้นย้ำเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร โดยให้บุคลากรทุกฝ่ายใส่ใจในรายละเอียดการผลิตตั้งแต่ต้นทาง ทั้งข้อมูลเนื้อหา การถ่ายภาพ การตัดต่อ การอ่านข่าว และการเผยแพร่ทุกช่องทาง เพื่อให้ได้ข้อมูลข่าวสารที่มีคุณภาพเชื่อถือได้ ส่งต่อไปถึงพี่น้องประชาชนอย่างถูกต้องและตรงประเด็น